สวัสดีครับ ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย เดิมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชื่อว่าสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชายจังหวัดเชียงราย สังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เปลี่ยนชื่อเป็น สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้การกำกับดูแลของกองต่อต้านการค้ามนุษย์ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย เป็นสถานรองรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และผู้ที่อาจเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ มีหน้าที่จัดบริการตามมาตรา สามสิบสาม ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้แก่ผู้เสียหาย สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่ สิบ บ้านป่ายางน้อย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ภายในประกอบด้วย อาคารสำนักงาน อาคารอเนกประสงค์ อาคารฝึกอาชีพ อาคารเรือนนอน อาคารโรงอาหาร และทุกอาคารได้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ อาทิ คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้มีความหลากหลายทางเพศ รวมทั้งได้จัดสรรพื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เสียหาย อาทิ จัดให้มีลานซักล้าง สวนเกษตรผสมผสาน สวนสมุนไพร เรือนเพาะชำพันธุ์ไม้ ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่เข้ารับการคุ้มครองในสถานคุ้มครองทุกคน จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเหมาะสมในเรื่องอาหาร ที่พัก การรักษาพยาบาล การบำบัดฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจและสังคม การให้การศึกษาและการฝึกอบรม การให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย และการส่งกลับไปยังประเทศเดิม หรือภูมิลำเนาเดิม คืนสู่ครอบครัวและสังคมอย่างปลอดภัย โดยเจ้าหน้าที่ได้คำนึงถึง หลักสากลในการให้บริการ และนโยบาย Happy Shelter ที่มุ่งสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้เสียหาย และจัดสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่นน่าอยู่อาศัย สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย ได้จัดบริการตามมาตรฐานการคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหาย ซึ่งประกอบด้วย ห้า กระบวนการได้แก่ หนึ่ง กระบวนการรับเข้า เป็นการสร้างความประทับใจให้กับผู้เสียหาย ประกอบด้วย การตรวจสอบเอกสาร การแนะนำเบื้องต้น การประเมินสภาพร่างกายเบื้องต้น การตรวจสอบและนำฝากทรัพย์สินส่วนตัว การมอบของใช้ส่วนตัว การบันทึกข้อมูล สอง กระบวนการแรกรับ เป็นการจัดบริการเพื่อช่วยให้ผู้เสียหายลดความวิตกกังวล รู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจเจ้าหน้าที่ ประกอบด้วย การปฐมนิเทศ การประเมินสภาวะด้านร่างกายจิตใจและสังคม การวางแผนการจัดการรายกรณี การบำบัดฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ ในช่วงระยะเวลาฟื้นฟูและไตร่ตรอง สามสิบ วัน ผู้เสียหายจะได้รับการช่วยเหลือตามสภาพปัญหา และได้รับบริการที่เหมาะสมตรงตามความต้องการ ก่อนที่จะตัดสินใจให้ความร่วมมือในกระบวนการยุติธรรม และกระบวนการคุ้มครองสวัสดิภาพ สาม กระบวนการช่วยเหลือและคุ้มครอง เป็นการจัดบริการที่จะสร้างความมั่นใจว่าผู้เสียหายจะได้รับความปลอดภัย รวมถึงได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิกฎหมายกำหนด ประกอบด้วย การสืบเสาะข้อเท็จจริงเชิงลึก การช่วยเหลือคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ อาทิ การตรวจสุขภาพ การส่งเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล การให้คำปรึกษา การจัดกิจกรรมสร้างการผ่อนคลายและเสริมคุณค่าในตนเอง การจัดอบรมทักษะอาชีพ การจัดหางานภายในและภายนอกสถานคุ้มครอง การให้การศึกษา การขอรับการช่วยเหลือจากกองทุนเพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ การขออนุญาตให้ผู้เสียหายอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว การดำเนินคดีอาญา การติดตามการเรียกค่าจ้างค้างจ่าย การเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนตามความปลอดภัย การขอรับค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญา และการประสานจัดทำหนังสือสำคัญประจำตัวให้กับผู้เสียหาย สำหรับผู้เสียหายที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อมและความปลอดภัยแล้ว สามารถมีอิสระในการเดินทางเข้าออกสถานคุ้มครอง รวมถึงสามารถใช้เครื่องมือสื่อสารได้ สี่ กระบวนการส่งกลับคืนสู่สังคม เป็นบริการที่จะสร้างความมั่นใจว่าผู้เสียหายจะกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปลอดภัย และผู้เสียหายได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันมิให้ตกเป็นผู้เสียหายซ้ำ ประกอบด้วย การประเมินความพร้อมของครอบครัว การประเมินความพร้อมผู้เสียหาย การเตรียมความพร้อมผู้เสียหายก่อนกลับคืนสู่สังคม และการส่งกลับคืนสู่สังคม ห้า กระบวนการติดตามผล เป็นบริการสนับสนุนให้ผู้เสียหายสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข ประกอบด้วย การติดตามและประเมินการกลับคืนสู่สังคม และการยุติการให้บริการ กรณีผู้เสียหายไทย จะดำเนินการเมื่อครบระยะเวลาการติดตามและประเมินผล หรือเมื่อผู้เสียหายประสงค์ยุติการติดตาม หรือเมื่อผู้เสียหายสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข สำหรับผู้เสียหายต่างชาติ จะยุติการให้บริการเมื่อผู้เสียหายกลับประเทศภูมิลำเนา หรือตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่สาม หรือเปลี่ยนสถานการณ์อยู่อาศัยในประเทศไทย หรือประสงค์ยุติการรับความช่วยเหลือและคุ้มครอง นอกจากการจัดบริการให้แก่ผู้เสียหายในสถานคุ้มครองแล้ว สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย ได้มีการทำงานเชิงรุกร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่ รวมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มเสี่ยง เพื่อมิให้ตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์อีกด้วย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย มุ่งมั่นจัดบริการที่เป็นมาตรฐาน ปรับปรุง และพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะสนองตอบความต้องการและแก้ปัญหาให้กับผู้เสียหาย ประกอบกับการมีจิตใจที่รักในการบริการ และการให้บริการที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของเจ้าหน้าที่ จึงทำให้ผู้เสียหายเกิดความประทับใจ และมีความสุขตลอดระยะเวลาที่เข้ารับการคุ้มครอง